สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเปลี่ยนสายเชือกดึงสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้าครับมันขาด เราจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับก่อนอื่นเราถอด เราถอดชุด ชุดท้ายออกมาเลยเราจะเห็นตัวเนี้ย ลานไอ้ลานดึง ดึงสตาร์ทมือมันขาด มันขาดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ด้วยครับ ของผมมันมี สองเครื่องคืออะไร เดี๋ยวเราจะถอด ถอดตัวเนี้ย ถอดเอาเชือกมันนะครับ มามาใส่กับตัวนี้ ถ้าไม่อยากเสียเวลา หรือใจเย็นก็ไปซื้อมา มันจะได้ไม่ต้องถอดตัวนี้ แต่ผมคือมันมีของเก่าอยู่ เครื่องผมมีหลายเครื่องไว้เป็นอะไร อันนี้มันก็ใช้ได้ครับ แต่ผมจะเอาเชือกมัน แต่ถ้าจะเอาชุด ชุดเนี้ยมาใส่เลย มัน มันไม่ได้ครับ มันคนละ มันคนละแนวกัน เนี่ย คนละแนวกัน มันคนละรุ่นกัน ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องถอด เหมือนตอนที่ผมถอดเครื่องตัวเนี้ย เราจะต้องถอดหกหกเหลี่ยม มีอยู่สามตัว แล้วอันนี้ไขควง เป็น ไขควงแฉก ถอดออก เนี่ยครับ เราก็ได้เชือกแล้วครับนี่ เราก็จะมาใส่กับตัวนี้ แย่เข้าไปตรงรูนี่ครับ แล้วก็ใช้ เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ <coughs> ไปเช็คลน ลนไปนิดนึง แล้วก็มัดปมครับ มัดปมดึงให้แน่น แล้วก็ให้มันลงล็อกนะครับ หลังนั้นเราก็เขียน ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เราแก้ปมก่อนครับ แก้ปมออก เพราะว่าเราจะต้อง เอามาสอดเข้ารูนี้ครับ รูตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเคียนลานครับ การเคียนลานเนี่ย ดูเราก็จะเคียน หมุนเข้าครับ ค่อยๆ ค่อยๆหมุน กดไว้ด้วยนะครับ ลานของเครื่องตัดหญ้า อืม เราก็ได้รูปแล้ว การเขียนลาน ครั้งนี้เราก็จะมาเขียน เขียนเชือกครับ ดูดูร่องมันครับ มันจะมีร่องอยู่ แล้วก็หมุนหมุนเชือกตามร่อง แล้วตัวตรงนี้ มันจะมี มันจะมีล็อกอยู่ครับตรงนี้ ล็อก มันมันมืดหน่อย เนี่ย มันจะมีล็อก ล็อกใส่ของมันอยู่ตรงไหน โดยให้ตัวเนี้ยครับ ไอ้สปริงเนี่ย แง่งมันเข้า เข้าไปในล็อก ล็อกตัวนี้ เราก็จะหมุนเชือกให้มันได้มากที่สุด แล้วมองดู เราจะมองเห็นครับ แง่งลายมัน มันเข้ากับร่องเนี่ย มันจะมี มันจะมีล็อกอยู่ ใส่ไปก่อน มืดหน่อยครับ พอลงล็อกได้ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆหมุน ให้เชือกมันลงไป ไขควงแยงครับ ไขควงแย่ลงไป ขยับไปเรื่อย มันถึงจะได้ลานสุด แล้วเราก็เอาออกมาตรงรู รูดึงสตาร์ทเนี่ยครับ หลังจากนั้น เราก็จะใส่ตัวล็อกเนี่ยครับ ตัวล็อกของมัน มันจะมีรูล็อกอยู่ เป็นแง่ง นี่ครับ มันจะได้ลักษณะนี้ เราขัน ขันพอตึงๆมือก่อน แล้วจับปลายเชือกไว้ด้วยนะครับ แล้วลองดึงดู ถือว่าใช้ได้ แล้วเราก็เอาใส่ตัวดึงสตาร์ทครับ แล้วแล้วมัดล็อกหัวปลายไว้ กันหลุด คราวนี้เราก็จะมาประกอบครับ ประกอบใส่ตัวเนี้ย ขันตามปกติ หกเหลี่ยม ตัวล่าง ครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการซ่อมเครื่องตัดหญ้าของผม เปลี่ยนเชือกคันสตาร์ท เองที่บ้าน ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อน ได้แก้ปัญหากันและได้ประโยชน์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ